พญาหอมเงินถวายพระพุทธเจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี พี่อรุณสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นั่งไหนอะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ครับขอเสียงปรบมือชื่นชมนางรำของเราหน่อยนะครับ นำโดยท่านผู้ใหญ่ประทีป